กลายเป็นกระแสฮือฮาที่ถูกพูดถึงกันในโลกโซเชียลในกลุ่มบ้านฮักหมอลำนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือวันเปิดฤดูกาลของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
และเป็นโชว์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ทำไมโชว์ของอุ๋งอิ๋งถึงเป็นที่พูดถึงกันในโลกโซเชียลกันเยอะมาก แฟนคลับแห่ถามว่านี่อุ๋งอิ๋งร้องเพลงอะไร เพลงนี้ชื่อเพลงอะไร
อา
แล้วก็มีหลายๆคนที่รู้ชื่อเพลงก็เข้าไปตอบ
ค่ะ ค่ะ
เราเองสาวสีเราที่ได้ นั่งฟังเนาะในออนไลน์
ค่ะ
ในคลิปในโซเชียลนะครับ
อา
เราก็ได้เห็นว่าอุ๋งอิ๋งก็ร้องหลายเพลง
ค่ะ
แต่ว่ามีเพลงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราสะดุด
สะดุดเพลงนี้ ค่ะ
เราไม่ค่อยเห็นน้องอุ๋งอิ๋งได้ร้องเพลงแบบสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
แต่ว่าหลังจากปิดฤดูกาลไปฤดูกาลที่แล้ว
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งก็ซุ่มซ้อมหนักมาก แล้วก็ไปเรียนกับอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ด้วย
ค่ะ
แสดงว่าได้เคล็ดลับอะไรมาเยอะแยะเลย
อื มค่ะ
พอน้องมาร้องเพลงนี้นะครับ เรารู้สึกว่า มาบวกกับโชว์
ค่ะ
บวกกับฉากแสงสีเสียงแดนเซอร์
ค่ะ
แล้วก็ตัวอุ๋งอิ๋งเองเนี่ยโห
ค่ะ
องค์ประกอบองค์รวมแล้วเรารู้สึกว่ามัน ดูแล้วขนลุกอ่ะน้ำตาจะไหลพี่น้องครับ
ค่ะ
ถ้าอยู่หน้าเวทีผมร้องไห้แน่นอน
อาเนาะแล้วคือต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับวันเปิดฤดูกาลน้องอุ๋งอิ๋งนะคะก็คือยังคงไม่สบายอยู่เสียงไม่เต็มร้อยเราจะฟังเสียงแล้วฟังออกรู้เลยว่าน้องยังใส่ไม่สุด
ไม่ค่อยสบาย ครับ
แล้วก็เสียงยังคงออกแหบๆอยู่เนาะเพราะด้วยอาการไม่สบายนะคะแล้วทีนี้ แฟนคลับ FC นะคะขนาดวันนั้นที่น้องโชว์วันเปิดฤดูกาลยังว้าวขนาดนี้เขาก็เลยอยากจะฟังว่าวันที่น้องเนี่ยใส่เสียงมาแบบปกติน้องแบบร่างกายปกติไม่เป็นหวัดอะไรเงี้ยจะเพราะขนาดไหนเพราะวันเปิดฤดูกาลคือเพราะด้วยนะ
ครับ ครับ
เราสะดุดเพราะว่ามันเพราะด้วยแล้วมันเพลินหูดีอะสมเหมาะสมกับชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงก็คือมีหลายๆคนเม้นเข้าไปถามในใต้คลิปของทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับว่าคือเพลงลำเพลินที่อุ๋งอิ๋งร้องชื่อเพลงอะไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีหลายๆคนเข้าไปตอบเหมือนกันว่าชื่อเพลง ลำเพลินตีกลองน้ำ
อื
จำได้ละ
มค่ะ
ลำเพลินตีกลองน้ำเพราะมาก
ค่ะ เออ
นี่ขนาดน้องไม่สบายยังร้องเพราะขนาดนี้แล้วถ้าแบบว่าน้องแบบ สุขภาพดีแล้วก็มาเต็มร้อยอ่ะโหจะขนาดไหน
อืม มาเต็มร้อยอะจะ ก็ดูจากเมื่อวานที่ผ่านมานะคะได้ทำการแสดงนะคะแล้วเป็นเสียงที่ถึงแม้ว่าไม่หายดี100%แต่ก็ยังดีกว่าวันในวันเปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเสียงเริ่มกลับมาคงที่เพราะว่าได้มีแฟนคลับ
อ่ะฮะ อ๋อ อ่ะฮะ
FC นะคะเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าโอ้วันนี้เสียงดีมาก
ครับ
เพราะว่าน้องอาจจะกลับมาแล้วนะคะแล้วก็แต่ตัวน้องอุ๋งอิ๋งเองก็ขออนุญาตเปิดด้วยกันค่ะเพราะว่าเพิ่งฟังแต่เมื่อวานเราเปิดคลิปวันแรกไปอยู่ใช่ไหม
ยังแต่ว่าโชว์ค่อนข้างแตกต่างกันนะเนาะ เพราะว่าวันเปิดฤดูกาลอ่ะโชว์นี้จะมีแดนเซอร์ด้วย
ชุดคนละชุด อืมอันนี้ก็มีเดี๋ยวมาเข้ามาค่ะ
อ๋อเหรออ๋อแดนเซอร์จะมาใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวเข้ามาค่ะ
อันนี้ขอนี่
เพราะจังหวะเปลี่ยนเซตแดนเซอร์นะคะ
ครับขออนุญาตคลิปนะครับจากทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวก็กำลังเดินเข้ามา
อืม
ค่ะ ลำเพลินมาสเตอร์เวิร์หัวใจ
อืม ชุดเขียวเหนียวซับอ๋อไปโชว์
นี่ ไง แดนเซอร์เดี๋ยวมา
อืม
โอ้อุ๋งอิงก็เขาเรียกว่าเป็นตัว
นี่เนี่ย
ที่ชูวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกคนหนึ่งก็ต้อง
ว่า อ่ะฮะ
แนวลำเพลินก็ต้องมาต้องได้
น่า เพราะว่าก็มีแฟนคลับเรียกร้องเหมือนกันอยากฟังอุ๋งอิ๋งร้องลำเพลินและน้องเองก็อยากโชว์เหมือนกันเราก็เลยเนี่ยได้ไปซ้อมโชว์นี้มา
อ่ะ ค่ะ ค่ะ เนาะ นี่ ถ้าบอกเจ้าหน้าเวทีเต้นได้นี่
เนาะ
ฟ้อนได้นี่
อืม
อุ้ย
ลูกคออ่ะ
เห็นไหม
สุดยอด
สำหรับวันแรกคือน้องไม่ได้สุดอ่ะเพราะว่าน้องไม่สบายเนาะ เออเออเนี่ย
ร้องยากพอสมควรนะเนาะ พอต้องใช้เสียงใช้ลูกคอเยอะมาก
ด้วย แล้วจังหวะที่เร่งอาจจะทำให้เราใช้เสียงแบบเปลี่ยนไปจากทำนองอย่างเงี้ยแต่น้องทำได้ไม่เปลี่ยนทำนอง
อือฮึ
อ่า
อืมนี่มีลูกเล่น
อ่า เออ
อุ๋งอิงเขามีลูกเล่น
น้องพูดเก่งขึ้นเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าน้องแบบ
อ่า entertain หน้าเวที
สามารถ พูดคุยสนุกสนานเฮฮา
อืม
เก่งขึ้นทุกวันทุกวันเออ
อุ้ยชอบอ่ะ เราชอบเพลงนี้อ่ะ มาบอกกับอุ๋งอิงร้องด้วยหรือเปล่าเราก็เลยชอบ
เออ ชุดก็มาในสไตล์ลำเพลิน
อุ้ยอยากเต้นพี่น้องครับอยากลุกเต้นขึ้นมาเลยตอนเนี้ย
เต้นเบาๆเออ เออ เขาบอกว่าอุ๋งอิงเต้นเบาๆก็ล้านวิวนะอ่ะ
อืม
<chuckles>
เพราะมากเนาะเพราะมาก
ใช่ไหม เออเพราะไง
แล้วก็ยังมีโชว์อีกหลายๆโชว์เลยนะครับที่เขาเป็นของน้องอุ๋งอิงเนี่ยที่เรารู้สึกว่าโอ้นี่แหละสมศักดิ์ศรีดีกรีศูนย์หน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ อ่า ดาวซันโว
อื
ผู้ทำประตูเยอะที่สุดก็คืออุ๋งอิง
ม ใช่ครับพี่น้องนี่แหละเนาะอืม
ค่ะ อืม ฉะนั้นแล้วนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงที่ไหนใครอยู่ใกล้นะคะไปรับชมได้เลยรับรองว่าคุ้มเกินคุ้มแน่นอนด้วยโชว์สุดอลังการนะคะจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องอุ๋งอิงนะคะที่
ครับ ครับ
แต่ฤดูกาลที่ผ่านมานะคะก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากแล้วฤดูกาลนี้ยิ่งเป๊ะยิ่งปังมาในรูปแบบฉบับสาวน้อยของแท้ขนานแท้เลยนะคะ
อื ม จริงครับ
แล้วก็อีกหลายท่านหลายคนที่รังสรรค์
แล้ว อืม
โชว์บนเวทีออกมาได้ดีมากนะคะแล้วก็ลำเรื่องเหมือนกันค่ะก็ปีนี้คือทุกอย่างองค์รวมดีมากเนาะบ่าวโจ้เนาะ
ครับ จริงจริงจริง
ค่ะ
คือตั้งแต่ฉากแสงสีเสียงทุกๆอย่างสคริปต์โชว์อย่างเงี้ยเราคิดว่า
อืม
มันเป็นการที่เขา ผ่านการคิดมาจากผู้บริหารแล้วก็จากทีมบริหารหลายๆคนคิดช่วยกันคิดมา
ค่ะ ค่ะ
ว่าโชว์ไหนโชว์ไหนโชว์ไหนจะเอามาใส่ตรงไหน
ค่ะ
อืมนี่แหละ
แล้วโชว์อุ๋งอิ๋งก็คือบ่งบอกความเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือลำเพลินเนี่ย
เราได้ไปอ่าน
อ่า
มีหลายๆคอมเมนต์บอกว่ายังไงรู้ไหมสาวสีเราอ่านแล้วเรารู้สึกขนลุกนะครับบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
คือคุณพ่อสงกรานต์อ่ะคุณพ่อของบอสโจอ่ะคือมาก่อนการ
ค่ะ
เหมือนตั้งชื่อเนี่ยวงเนี้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย มาเป็น10 ปีเนี่ยเหมือนตั้งรออุ๋งอิ๋ง
อ่า
แล้วพอ คำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อก่อนเราก็ยังคิดอยู่นะว่าเอ๊ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงใครเป็นหัวหน้าวงก็คือต้องเป็นสาวน้อยคนไหนสักคนไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมารู้ว่าอ่ะเป็นวงของพ่อสงกรานต์มาก่อนแล้วก็
อ่า ค่ะ
มาเป็นวงของบอสโจอ่ะ
อ่ะ
เราก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วทำไมชื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เขาเด่นนางเอกหรือเปล่า เขาเด่นนางเอก
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ณวันนี้นะครับผมที่แฟนคลับมาคอมเมนต์เนี่ยเขาก็บอกอย่างนี้ว่า
ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงชื่อนี้เนี่ยตั้งไว้รอเธอคนเดียวเลยนะอุ๋งอิ๋ง
อืม
แล้วก็คือฟ้าก็ส่งเธอมา
ค่ะ อ่ะ
ปลื้มอ่ะพี่น้องครับ
ค่ะ
เสียดายมากๆ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังปลื้
เสียดาย
มน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ก็ยังประทับใจตั้งแต่วันแรกที่น้อง ขึ้นมา
ครับ
ออดิชั่นอืม
และเราได้เห็นพัฒนาการของอุ๋งอิ๋งนะครับในทุกๆงานในทุกๆวันตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วมาถึงฤดูกาลที่2มาถึงฤดูกาลนี้แล้วรู้สึกเห็นพัฒนาการที่มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
จากที่น้องเก่งอยู่แล้วน้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
ให้น้องแบบว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆ
แล้วบ่าวโจ้
ไม่มีอะไรที่น้องทำไม่ได้คิดอย่างนี้ซะอะ
จะมาให้ฉายาน้องว่าพูดน้อยต่อยหนักต่อยหนักไม่ได้แล้วนะน้องพูดเก่งขึ้นแล้วพูดดีคือพูดดีด้วยนะพูดน่ารักอ่ะพูดออกมาแล้วเราฟังแล้วมันแบบว่าเออได้ยิ้มได้หัวนะพี่น้องพูดอีสานนำไปทั้งใดก็เว้าอีสานค่ะพี่น้อง
ครับ พูดเก่งขึ้น เป็นศิลปินอีกหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่าเวลาเราฟังสัมภาษณ์ของน้องอ่ะ เราไม่ต้องลุ้นตาม
มันอินไปด้วยเพราะว่าน้องถ่ายทอด
เพราะเราเชื่อว่าในสิ่งที่น้องจะตอบบทสัมภาษณ์อ่ะน้องต้องพูดออกมาจากใจน้องอยู่แล้ว
เป็นภาษาบ้านเจ้าของ
นั่นแหละแล้วคำพูดที่น้องใช้ภาษาพูดอ่ะ เรียบเรียงแบบภาษาแบบเหมือนสื่อให้คนเข้าใจง่ายๆภาษาที่ออกมาจากใจอ่ะสาวสีมันจะเข้าใจง่ายมาก
บ่ได้ติดขัดเว้าออกมาได้แบบเต็มปากเต็มคำจังซี่เนาะเนาะค่ะ
นั่นแหละพี่น้องครับผมก็ขอย้ำนะครับผมบ่าวโจ้ดีไซน์นะก็ยังรัก และสนับสนุน
ค่ะ
รักและชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเลยก็จะมี
ค่ะ
คลิปดราม่าเราเมื่อวาน
ค่ะ
คอยอ่านข่าวอุ๋งอิ๋งพี่น้องครับ
อืม ค่ะ
ก็มีแฟนคลับก็เข้ามาแบบว่า บอกว่าอ้าวกลับมาอ่านข่าวน้องอุ๋งอิ๋งแล้วเหรออ้าวทำไมไม่อ่านข่าวคนนั้นล่ะเออเห็นชอบอวยคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้เราสองคนทำข่าวอุ๋งอิ๋งเลย
ค่ะ ค่ะ
อย่ามาแต่งครับ
ค่ะ
เจ้าสองคนบริหารอุ๋งอิ๋งแท้เธอสองคนแบบว่าอะไรวะอุ้ยพี่น้องครับคอมเมนต์ในใต้คลิปฉันเมื่อวาน
ถ้าคนที่เป็นแฟนคลับน้องอิงจริงรักน้องอิงจริงเวลาเห็นเราทำคลิปทำข่าวน้องเนี่ยเขาจะมาขอบคุณแล้วก็มาติดตามซึ่งเรานะคะไม่เคยทำข่าวที่ว่าทำให้น้องเสียหายเลย
อืม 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 ครับ
มีแต่ข่าวที่เป็นสิ่งดีๆสาวเซอร์ไพรส์ทำให้ FC แฟนคลับนะคะได้ลุ้น
อ่า อืม อืม
แล้วก็ได้มาฟังด้วยกันว่ามันจริงไหมอย่างที่เราบอกเนี่ย
อืม
เราเน้นความจริงด้วยเนาะบ่าวโจ้เนาะ
อืม มีคอมเมนต์หนึ่งโมโหมาก
อ่ะ สักหน่อย
ผมโมโหขอนี่นะ
นะ
คือเขามาบอกว่าเดี๋ยวหาก่อนซูซีเนี่ย อ่ะขออนุญาตเลิกติดตามเอาไม่เลิกไปเลยไม่เป็นไรเราไม่ได้ว่าแต่ว่าเราย้ำว่าเราก็รักน้องแต่เราคือ
ค่ะ ค่ะ
เป็นช่องที่ทำข่าวหมอลำมาตั้งแต่แรกแล้วก็ขอทำหมอลำทุกๆวงแหละ
ค่ะ ค่ะ
ทุกๆคน
ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะก็เรียกได้ว่าเป็น
ไม่จริงใจอย่างเงี้ยไม่จริงใจกับน้องเดี๋ยวมันจะมีคอมเมนต์หนึ่งที่เอากลับมาทำข่าวอุ๋ยนี่แหละเหรอนี่เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ค่ะคือเราเนี่ยไม่เคยว่าจะไม่ทำข่าวน้องนะคะเราก็ทำอยู่ตลอดอย่างน้องปล่อยซิงเกิลหรืออะไรมีข่าวอะไรเนี่ยเราก็แสดงความยินดีด้วยตลอดแต่ว่าด้วยที่เราไม่ค่อยได้ทำข่าวน้องด้วยกระแส
อ่า อืม อืม
อื่นๆที่เข้ามาเขาเรียกว่าข่าวก็ hot news ในแต่ละวันแล้วก็สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคนที่ทำข่าวน้องอุ๋งเยอะมาก
ใช่ อือฮึ
ฉะนั้นแล้วเวลาที่เราทำมันอาจจะช้ากว่าคนอื่น
อืม
แล้วพอเราลงไปปั๊บมันเหมือนเป็นข่าวเก่าแล้วว่าเหมือนที่เราอ่านวันนั้นน่ะแต่เราอ่ะเพียงแค่ว่าโอ้เราไปเห็นแล้วเราทึ่งเราก็อยากพูดถึงที่ว่าไปออกรายการตีสิบเนาะก็ยังมีคนมาคอมเมนต์ว่าข่าวเก่าแล้วก็ยังเอามาพูดคือ
อืม อืม อืม
นี่แหละมันก็กลายเป็นว่าถ้าวันไหนที่เราไม่ได้ทันอัปเดตทันเพื่อนทันกลุ่มข่าวอื่นๆเนี่ย
อืม
เราก็จะไม่ได้ลงตรงนั้นต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะเพราะด้วยการทำงานแล้วก็กิจวัตรประจำวันของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันเนาะอย่างเวลาการทำงานของคนอื่นก็อาจจะแบบโอ้แต่เช้าตรู่มาเลยนะคะแต่ของเราอาจจะติดภารกิจอย่างอื่นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เนี่ยสาวสีคือเนี่ยอย่างเงี้ยคอมเมนต์อย่างเงี้ย
ฝากบอกเหรอ
อืม
เลิกติดตามด้วย
อืม ฝากบอก FC ของวงเนี่ยให้เลิกติดตามพวกเราสองคนอ่ะ แค่เพราะว่าเราไปทำข่าวคนอื่นแต่คนอื่นที่ว่านั้นก็คืออยู่ในสังกัดเดียวกันนะ
แต่ว่าคนอื่นที่ว่ามี เขาเป็นพี่เป็นน้องกันด้วยซ้ำ
ไม่อยากให้ดราม่าหรอกแต่เพียงแต่เราไม่เข้าแค่ไม่เข้าใจอ่ะอืม
เราก็อยากจะทำทุกคนแหละแล้วก็คือวันหนึ่งอ่ะมันก็ไม่ได้หลายคลิปเนาะด้วยเราไม่ขยันพอนี่แหละค่ะอันนี้ต้องขออภัยไว้ด้วยละกันแต่ก็อันไหนที่มันเป็นข่าวดีๆนะคะช่วยสนับสนุนกันดีกว่า
อืม อืม ครับ ครับผม
ไม่ติดตามเราไม่เป็นไรแต่อย่าลืมติดตามน้องอุ๋งอิงแล้วก็ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
เราเองในฐานะแฟนคลับเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเรามีพื้นที่ตรงนี้นะคะได้มานำเสนอข่าวสารหมอลำเราก็อยากเป็นอีกหนึ่งช่องทางถึงจะเป็นช่องทางเล็กๆก็อยากผลักดันศิลปินทุกคนเลยค่ะรวมถึงน้องอุ๋งอิงด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสาวสีเมืองเลยแล้วก็
บาวโจดีไซน์ครับ
บอเจริไซก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะไว้พบกันคลิปหน้าคลิปหน้าก็มีน้องอุ๋งอิงแน่นอนต่อไปมีตลอดแน่นอนค่ะ
อืม อืม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เนาะสาวสีเนาะสวัสดีครับ